Brother 650e จักรปักคอมพิวเตอร์สำหรับมืออาชีพ จักรปัก 6 เข็มจากญี่ปุ่น ประสิทธิภาพสูงสุด แต่ใช้งานเพียงง่ายๆ คุ้มค่าการลงทุน สั่งงานสะดวกผ่านหน้าจอ LCD ระบบทัชสกรีน หน้าจอคมชัด 16.7 ล้านสี ขนาดใหญ่ 4.5 x 7 นิ้ว ใช้งานสะดวก ปรับมุมมองของจอได้ถึง 176 องศา ปรับความสว่างได้ตามความพอใจของผู้ใช้ ภาพ Screen Saver สามารถตั้งค่าเองได้ ในตัวเครื่องมีลายปักสวยงาม 25 ลาย และมีแบบตัวอักษรภาษาอังกฤษ 25 แบบ สามารถพิมพ์ผสมตัวอักษรและปรับแต่งโดยสั่งงานบนหน้าจอจักรได้โดยตรง การปรับตกแต่งลายสามารถทำได้จากหน้าจอได้โดยตรง เช่น การหมุนลาย การกลับลายซ้ายขวา บนล่าง การย่อขยายลาย การกรุ๊ปหรือแยกลาย การเพิ่มหรือลดระยะห่างระหว่างตัวอักษร การประมวลผลจะทำได้อย่างรวดเร็วทันใจ ความเร็วในการปักสามารถปรับได้ตั้งแต่ 400 ถึง 1,000 ฝีเข็มต่อนาที ตัวเครื่องมี USB port 3 ช่อง สามารถใช้งานโดยต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ได้โดยตรง หรือจะเลือกโหลดลายปักจาก Handy Drive ระบบสนเข็มอัตโนมัติ เพียงกดปุ่ม ด้ายบนจะผ่านเข้ารูเข็มได้อย่างง่ายดายและแม่นยำ คุณสมบัติพิเศษเฉพาะจาก Brother เท่านั้น สามารถตั้งโปรแกรมเพื่อลำดับสีให้ถูกต้อง โดยกดปุ่มที่หน้าจอให้จักรเปลี่ยนด้ายอัตโนมัติ ไม่ต้องเสียเวลาใส่ด้ายแล้วร้อยเข็มใหม่ทุกครั้งเมื่อต้องการเปลี่ยนลาย พื้นที่ปักกว้างถึง 30 x 20 เซนติเมตร สามารถปักกลางหลังเสื้อแจ็คเก็ตได้อย่างสบาย สามารถสั่งให้เครื่องเดินฝีเข็มย้อนหลังหรือไปข้างหน้าได้สูงสุดทีละ 500 ฝีเข็ม ไม่ต้องกังวลกรณีเครื่องหยุดกระทันหัน เช่นไฟดับหรือด้ายขาด ปรับความสว่างของหน้าจอได้ตามความพอใจของผู้ใช้งาน เชื่อมต่อจักรปักรุ่น PR ให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หลัง โดยควบคุมจากคอมพิวเตอร์เครื่องเดียว ทุกฟังก์ชันรองรับการทำงานอย่างมืออาชีพ ด้วย Brother PR 650e นอกจากจักรปัก 6 เข็ม เรายังมีจักรปัก 10 เข็ม Brother PR 1000 จักรปักที่จะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากขึ้น สนใจสอบถามโทร 082-614-4061 ถึง 65 หรือติดต่อทางช่องทาง Facebook พินจักรปัก